รถมีปัญหาทุกคันแต่ปัญหาหลักๆเลยคือ
อืม
มันเป็นที่ ลูกค้าผมโดนมาเยอะแล้วอะ
อืม
ผมโดนมาเยอะแล้วเนี่ยช่วยผมหน่อยอันนี้
มึงโดนคนอื่นไอ้สัตว์มึงไม่ได้โดนกู
กูไม่ได้มีผ
<laughs>
ลพลอยได้อะไรกับฝั่งนู้นแต่ผมก็บอกลูกค้า อีกตรงๆเลยนะว่า มึงเอามาให้กูหาซื้อให้อ่ะกูบวกมึงทุกชิ้น
แน่นอน
มึงไม่ต้อง มาแบบเฮ้ยเดี๋ยวมึงบวก กูบวกมึงทุกรายการ
กูบอกมึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูบวกมึงอยู่แล้วกูพูดกับมึงเลยกูบวกมึงแน่นอน
<laughs> แต่กูรับประกันในการบวกของกูเนี่ย
มึ ง กูรับประกันว่าของที่กูบวกไปอ่ะมึงใช้ได้เว้ย
ตรงรุ่นใช้ได้แท้
ตรงรุ่น หรืออาจจะเป็นอะไรทดแทนแต่คือว่าใส่เข้าไปคือใช้ได้
แท้เป็นแท้เทียมเป็นเทียม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่นี่ร้านวุฒินนทบุรีนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ แนววินเทจและโบราณหรือทุกๆรุ่นเลยนะฮะ อยากซื้ออยากขายก็เข้ามาหาเราได้นะครับ ร้านผมนะครับตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีหลังแมคโครนครอินทร์มาไม่ถูก search ใน Google Map ว่าร้านวุฒินนทบุรีไม่มีทะบุรีนะครับ ร้านวุฒิ เว้นวรรคนนทบุรี ร้านเราทำอะไรบ้างครับ ร้านเราซื้อขายแลกเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ทุกรุ่นเลยจริงๆนะครับ ไม่ว่าท่านมีรถเก่านะครับ อยากมาดูรถใหม่หรือว่ารถที่ใช้งานได้คล่องตัวก็นำรถเก่ามา turn ได้ หรือท่านใดที่มีรถเก่าเก่าอยู่แล้วขับไม่ได้จริงๆ อยากมา turn รถที่ใช้งานได้ก็เอามาครับ ร้านเราก็มีบริการอีกหนึ่งบริการ ร้านเรามีบริการไปรับซื้อขายถึงที่เลย ท่านอยู่บ้านนั่งรอจ่ายเงินอย่างเดียวรอรับเงินอย่างเดียวเลย เรามีรถบริการไปถึงหน้าบ้านท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นอยู่จังหวัดไหน ไม่ว่าจะเป็นแห่งหนตำบลใด เราเข้าไปได้ทุกที่แน่นอนครับ หรือว่าท่านใดมีปัญหาเรื่องของการโอนทะเบียนก็ปรึกษาเราได้นะครับ เราก็มีบริการครบวงจรแหละครับในเรื่องของการ ไปเอารถของท่านไปโอนทะเบียนที่ขนส่ง แต่ที่ร้านผมทำแบบถูกต้องนะครับ เราไม่มีการโอนนอกหรืออะไรต่างๆ สมัยนี้ทำที่มันถูกต้องดีที่สุดนะฮะ เราก็จะแจ้งกันตามจริง เรามีโปรไฟล์ให้ลูกค้าว่าเราได้ถ่ายรูปเอารถเข้าขนส่งแล้วโอนได้แน่นอนนะครับ ค่าบริการไม่แพงครับเพื่อนๆครับ แค่ 1,500 บาทเท่านั้นเองท่านอยู่กับที่นั่งรอจ่ายเงินเหมือนกับที่ผมบอกเลย แล้วก็ในเรื่องของการที่อย่างวุฒิเนี่ยที่ร้านวุฒิก็จะมีในเรื่องของการที่ซ่อมบำรุงนะฮะซ่อมบำรุงหรือ restore รถทั้งคันเลยเราก็มีบริการด้วยแต่เราทำเป็นบางรุ่นนะครับเราก็ดูลูกค้าด้วยถ้าเกิดลูกค้าอยากทำจริงเราก็ทำให้เราอยากให้ท่านรักในสิ่งที่ท่านเอามาทำกับเรา สุดท้ายนี้แล้วเบอร์ติดต่อวุฒิครับเพื่อนๆครับ เบอร์โทรนะครับ 0922613231 อีกหนึ่งรอบครับ เบอร์โทรครับ 0922613231 เบอร์นี้ก็จะเป็นไลน์ด้วย หรือ Facebook ณัฐวุฒิจำปาพันธ์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจ่านิวบ้านสะสม Facebook จ่านิวบ้านสะสม หรือเพจของชามของช่วยในอดีต TikTok จ่านิวบ้านสะสมนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการของโชห่วย กาลาด ของตกแต่งบ้าน ตกแต่งร้านอาหาร สนใจติดต่อเราได้นะครับ จะซื้อแยกเป็นชิ้น จะยกตู้ หรือจะให้ไปจัดได้หมดครับ ราคาเป็นกันเองครับ ที่ร้านเรามีของโชห่วยหลากหลายชนิด เช่น แป้งสบู่แฟบยาสีฟัน ป้ายโฆษณา สำหรับยี่ปั๊วค้าปลีกค้าส่งท่านใด มีพวกของเก่าของโชห่วยที่หลงเหลืออยู่ในโกดัง สามารถติดต่อเราได้นะครับ หรืออาม่าอาเฮียลุงป้าน้าอาถ้าของเก่าภายในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วอะผมรับซื้อครับ หรือส่งมาเช็คราคากับผมได้ ไม่ขายไม่เป็นไร แต่ผมจะบอกราคาให้ หรือถ้าพอใจก็ขาย ถ้าท่านอยากได้เราก็มีขาย แต่ท่านอยากขายเราก็รับซื้อ ท่านใดที่มีของเยอะหรือมีของอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายก็ติดต่อผมได้ เบอร์โทร 0882824916 ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทครับ แต่ไม่มีหน้าร้านนะครับ แต่ถ้าจะมาโทรมาติดต่อก่อนได้ครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ชม ของเก่า ของโชห่วย ของสะสม ให้นึกถึงเรา จ่านิวบ้านสะสม เรื่องโชห่วย ไว้ใจผมครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Vintage on the Way นะครับ วันนี้อีกเช่นเคยเรา ตามหาร้านซ่อมเด็ดๆ ร้านซ่อมดีๆ ร้านซ่อมจบๆให้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราวันนี้เราอยู่ที่ลาดกระบังร่มเกล้าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้คุยเรื่องราวเกี่ยวกับร้านซ่อม ได้ทฤษฎีได้เทคนิคดีๆจากร้านนี้กันบ้างไหมนะครับ วันนี้จะเป็นใครเดี๋ยวมาแนะนำตัวกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลย
ผม ช่างพงนะครับ หรือพานุพงศ์สุตาล่ะครับผม ชื่อในกลุ่มก็คือว่าก็รู้กันว่า ช่างพงลาดกระบังครับผม
ช่างพงลาดกระบัง
ครับ
อันนี้เดี๋ยวคุยก่อนเลย ก่อนที่จะเข้าไปแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักว่าช่างพงเป็นใครมาจากไหน เอางี้ ช่างพงทำซ่อมรถอะไรได้บ้างก่อน
ผมก็ซ่อมได้หลายรุ่นนะครับผมแต่บางรุ่นก็
ทุกอย่างเลย
คือว่าผมเลือกที่จะแบบว่า เรียนรู้บางรุ่นก็คือผมไม่เคยซ่อมหรอกแต่ลูกค้าให้โอกาสผมในการดูแล
ได้ลองด้วย
ได้ลองผมก็ จะ ไม่เคยปฏิเสธเขาหรอกก็คือว่าก็ลอง
อย่างเช่นรุ่นไหนบ้างอ่ะ
อย่างพวก คาวาสกิ พวก W1 หรือจะเป็นพวก 750
อืม
อย่างเงี้ย หรือจะเป็นพวก CB 7277อะไรเงี้ย
7277 CB 350 CB 750
ใช่ครับผม ใช่
คาวาซากิ W1 แล้วอย่างสายยุโรปมีทำบ้างไหม
อ่า มีครับก็
อย่างเช่น
พวกนอตัน
อ่า
ที่เคย
อืม
ทำพวกนอตันแล้วก็พวก ฮาร์เลย์พวกไอรอน900พวกอะไรพวกเนี้ยครับ
ก็คือได้เหมือนกัน
อ่า ก็ได้เหมือนกันแต่บางอย่างผมไม่รู้ผมก็โทรถามรุ่นพี่ถามพี่ๆที่เราสนิท
อืม
หรืออะไรเงี้ยว่าอะไรยังไงครับผมก็พอเวลาผมอย่างพวกในกรณีที่ว่าอย่างเขาเจอรถญี่ปุ่น
อืม
เขาก็โทรมาถามผมก็แชร์กันครับเราไม่ได้เล่นแล้วกัก
อืม
เพื่อจะแบบว่าไม่บอกใครเลย
อ่า
เราต้องการเล่นแล้วสนุกไปด้วยกันครับรู้จักกันดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะของการทำมันคือเรียกว่า
ประมาณนี้ ใช่
collab หรือ connection ที่เอาไว้ส่งต่อแบบความรู้แลกเปลี่ยนกัน
ใช่ครับ
มาเริ่มต้นเลยดีกว่าอยู่ดีๆช่างพงเนี่ย มาเปิดร้านเนี่ยเปิดร้านเป็นโดยที่ตั้งแต่ที่บ้านเลยหรือว่า เริ่มมาได้ยังไงการเป็นร้านซ่อมเนี่ย
เริ่มจากความชอบ
แนะนำตัวเลย อืม
สมัยก่อนตอนผมฝึกงานผมชอบรถเก่า
อืม
ผมชอบรถเก่าผมก็เลย ไปได้ JX มาคันหนึ่งก็คือ ซื้อมา500สมัยนู้นอะ
อ่า
ตอนสมัยยุค ไทยสกูตเตอร์เลย
อืม
ซื้อมา500แล้วก็ คือซ่อมน่ะซ่อมไม่เป็นหรอก รถมอไซค์อ่ะ
อืม
ก็คือว่าลองรื้อลองอะไรรถตัวเองดูเนี่ยครับพอรื้ออะไรเสร็จปุ๊บก็
อืม
ทำไมระบบไฟมันไม่จบนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็หัดศึกษาเอาเองว่า ก็คือลองโดยวิธีการแบบว่าเมื่อก่อนซ่อมไม่เป็นความที่ว่าซ่อมไม่เป็นอ่ะ
อืม
เอามือจับคอยไว้ก็สตาร์ทเลย
บูทดูดก็ให้
ให้แม่งดูดอ่ะเหี้ยมึงขี่ไปทำไมมึงดับวะ
อืม
จับแม่งเลยสตาร์ทเลย
แล้วดูดไหม
ตอนมันจอดไง
อ๋อ
ตอนแม่งจอดอยู่เฮ้ยแม่งดูด ไอ้เหี้ยแม่งดูดพอดูดปุ๊บเฮ้ยเหี้ยแล้วทำไมพอนี่ปุ๊บสตาร์ทติดพอขี่ไปพักนึงดับ
<laughs> อืม อืม
คือตอนนั้นคือไม่รู้ปัญหาว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
โมโหรื้อแม่งเลยรื้อแม่งทั้งคัน
อืม อืม
กองทิ้งไว้ แล้วก็กลับมาประกอบใหม่พอมีอารมณ์ก็กลับมาประกอบใหม่
อืม
พอประกอบใหม่ปุ๊บ แม่งก็เป็นเหมือนเดิมอีก
อืม
ว่าไม่ใช่เครื่องละ
อืม
ก็คือเล่นแบบว่าไม่ได้ตอนนั้นไม่รู้จักใครเลย
อ่ายังวิเคราะห์อาการไม่ถูกอะไรไม่ถูก
ใช่ ใช่สุดท้ายนี่กว่าจะเจอนี่ คือกินข้าวลิงหลายรอบแหละเข็นแม่งทุกรอบเลยขี่ในแถวเนี้ยไม่เป็นไร
อืม อืมทั้งที่เปลี่ยนคอยเดียวก็จบแล้วไอ้เหี้ย
เออ <laughs> ก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้จักใครไง
<laughs> อืมอืมอืม
แล้วพอเวลานี่ปุ๊บถึงเวลาไปเปลี่ยนคอย
อืม
เอาเฮียแม่งจบเลยขี่ได้ยาวเลย
อืม อืม
ใช่แต่น้ำมันเครื่องอะไรพวกเนี้ยก็มีรั่วมีเยิ้มอยู่แล้ว
อ่า
เป็นรถเราตอนนั้นคือผมไม่รู้ว่าจะไปซื้ออะไรที่ไหน
ช่วงเล่นรถใหม่
ใช่ช่วงนี้รถใหม่ๆใช่ก็ หาแบบข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็มาเล่นพวก
ๆอืมอืม
K125 ก็มาซื้อเล่นก็คือเริ่มจากความชอบ
อืม
แล้วก็ซ่อมของตัวเองซ่อมไปเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนที่เขาเล่นเอามาให้ซ่อม
อืม
ก็ซ่อมไปนู่นนี่นั่นไปแต่ผมก็ทำงานประจำจนมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ
อืม
คราวนี้ งานอดิเรกเรา แม่
แม่งกลายเป็นงานประจำไปแล้ว
งเริ่มมากินงานประจำดิ
อ่าแม่งกลายเป็นงานประจำไง
ที่ทำงานอยู่ปั๊บโทรศัพท์มา
อืม
ปั๊บโดนผู้จัดการเพ่งเล็งเข้าห้องเย็นแม่งไม่รู้กี่รอบ
อืม
เฮ้ยมึง ซื้อมีลูกค้าซื้อของมาห่อของไป รอกะเที่ยงเดี๋ยวไปส่งเงี้ย
อืม
พวกก็นึกว่าเราขโมยของในบริษัทไปขาย
อ่า
แต่จริงๆแล้วคือมันคืออะไหล่รถเก่า
ที่จะเราไปส่งตอนช่วงพักเที่ยง
แต่คือเราต้องไปส่งเที่ยงใช่นั่นแหละก็กลายเป็นแบบไอ้เหี้ย
ปัญหามันเยอะ
โดนจับตานู่นนี่นั่น ก็ ทำมาเรื่อยๆแบบนี้เรื่อยๆจนแบบว่าไม่ไหวพอไม่ไหวปุ๊บ ก็เลย ออก
อืม
พอลาออกจากงานปุ๊บก็คือว่าก็พูดตรงว่าก็คุยกับแม่อย่างเงี้ย
อืม
คุยกับแม่ว่าเอ้ย ถ้าผมจะมาทำเงี้ยดีไหมอะไรเงี้ยปรึกษาพ่อแม่อะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะแม่บอกว่าถ้าทำอะไรที่ชอบ
อืมอืม
ลุยเลย
อืม
มึงไม่เจ๊งหรอกมึงลุยเลย ผมก็เลยออกเลย ออกแล้วก็มาเล่นทำของผมเองแต่ตอนนั้นคือที่ออกนี่คือ ก็ มีลูกค้าเริ่มเอารถส่งมาซ่อม
อยู่แล้วด้วย
อยู่แล้วด้วยใช่ครับก็ทำยันเที่ยงคืนทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ก็คือเริ่มนั่นคือจุดเริ่มต้นของการที่จะเริ่มกลับมาทำจริงจัง เริ่มมาทำจริงจังแล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
จากงานอดิเรก
ใช่
แม่งจะเริ่มกลายเป็นงานประจำไปโดยปริยาย
ใช่แล้วก็แบบพอทำอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีอยู่แล้วแบบ มันกว่าจะเบิกตังค์ได้กว่าจะได้ตังค์ มันก็ช้าก็ต้องมีขายอะไหล่มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยประปรายไปครับผม
อืม อืม ก็คือเล่น ซ่อมแล้วก็ขายอะไรด้วย
ใช่อยู่ได้เพราะขายอะไหล่แล้วก็ซ่อมด้วยครับผม
ไหนก็เริ่มทยอยทยอยทยอยมา นี่ก็คือแบบจุดเริ่มต้นของการที่มาเปิดร้านซ่อมจนถึงวันนี้
ใช่จนถึงวันนี้ใช่ครับ
ใช่ไหม เออก็
เริ่มจากความชอบแหละหลักๆเลย
อ่า ไม่ได้
ชอบล้วน
เรียนสายนี้มาด้วยป่ะสายซ่อมสายช่างมาด้วยป่ะ
ๆผมเรียนสายช่างมาผมเรียนจบช่างยนต์มา
อ่า
ช่างยนต์ ผมทำรถยนต์ได้
อืม
ก่อนหน้าที่จะมาซ่อม พวกรถเก่าผมก็เล่นมอเตอร์ไซค์ด้วยแต่ผมก็หาเวลาว่างไปทำพวกรถเมกัน
อืม อืม
รถยนต์เมกันรถพวกเฟียสหลังคาถลกอะไรเงี้ยเมื่อก่อนผมก็อยู่ในวงการแต่เป็นรถยนต์พี่
อ่า อืม
เป็นรถยนต์พวก นิสสันสกายไลน์อะไรเงี้ยก็คือก็ทำแม่งหมดแหละ
อืมอืม อืม
ผมก็หลายด้านอยู่อะไรเงี้ยแต่คือว่ามอเตอร์ไซค์คือหลักๆคือเราชอบ
อ่า อ่า
เราชอบแล้วก็บวกกับว่า เนี่ยพื้นที่เนี่ยถ้าเรือเล่นรถยนต์เนี่ยไม่มีแน่นอนไม่มีที่จอดเออลำบากใช่ก็เลย
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันถนัดด้วยแล้วก็ให้มันเหมาะด้วย
โฟกัส ใช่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 
ใช่ป่ะทันนี้ถนัดละคราวนี้ต้องเหมาะด้วยเหมาะกับพื้นที่ที่เรามีอยู่ก็จะมาเป็นเริ่มโหก็กว่าจะมาเป็นช่างนี่ใช้เวลาระยะเวลาในการที่แบบเริ่มมาจริงจังหน่อยก็จะตั้งแต่ทำงานเล่นมาเนี่ยจนมาเปิดร้านซ่อมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ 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 อืม
กี่ปี
ตั้งแต่15พี่
อืม
อืมก็20 ปีตอนนี้35
จนมาเปิดร้านเองนะแล้วตอนนี้เปิดร้านมากี่ปีแล้ว
ใช่ ไอ้ที่ลง
ร้านซ่อมเนี่ยร้านซ่อมเนี่ย
ลงแบบว่าออกจากงานมาเลยนับตั้งแต่ออกจากงานนะ
นับออกจากงานดิ
นับออกจากงานก็ประมาณ10แล้วพี่
10 ปีได้แล้ว
ประมาณนี้
ก็ต้องเจออะไรมากมายหลากหลาย
เจออยู่แล้วแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาอะไหล่หรือการทำรถอะไรต่างๆนานา
เจอแน่นอนครับ
แน่นอนเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าในมุมคราวนี้มาในมุมของเรื่องของการร้านเป็นร้านซ่อมวันนี้สิ่งที่เราจะแนะนำต้องบอกว่าไอ้ช่างพงเนี่ยชอบส่วนตัวจริงๆชอบรถรุ่นยี่ห้ออะไร
อืม เริ่มมาที่ผมเล่นมา
รู้สึกว่าแม่งน่า
คันแรกที่ผมชอบเลยอ่ะ ก็คือซูซูกิ
รุ่น
รุ่น K10
K100 โอเค10
K10 ผมชอบเลยแต่ตอนนั้นคือผมชอบนี่คือ แม่งไม่รู้จะไปหาอะไรที่ไหนอ่ะแล้วได้มาคันหนึ่งมีทะเบียนเนี่ย ก็ ขี่ไป ขี่ไปเฮ้ยรถแม่งทำไมแม่งวิ่งได้แค่40เองวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่จริงๆแล้วมันเป็นไมล์ไงผม
ไม่
ใช่มันเอ้ยเลขกิโลมันขึ้น40เองอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ดู ขี่ไปทำงานเลย
อืม
ขี่ไปทำงานทุกวันขี่รถเก่าเนี่ย ใช่
ก็คือนั่นคือซูซูกิ เริ่มต้น
K10 แล้วก็พอมันหาอะไรไม่ได้มันก็เกิดความแบบ เซ็งแล้วแม่งขี่อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออขายไปอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มขาย ใช่
ขายหามั่งอะไรมั่งแล้วอันนี้
แล้ว แล้วพอเวลาก็ไปซ่อมรุ่นอื่นมาเสร็จปุ๊บก็ สุดท้ายก็สุดท้ายแม่งก็ยังรักอยู่อ่ะมันก็ยังชอบอยู่มันก็ยังก็เลยกลับมาพอได้จังหวะ
อืม
มีรุ่นพี่แบ่งให้
อืม
ก็เลยซื้อกลับมาเล่นพอคราวนี้พอเล่นปุ๊บบ้าเลย
ก็กลายเป็นซูซูกิ
ชอบ
ชอบสายซูเลยนะแต่ว่าคือทำได้ทุกรุ่นแหละ
ทำได้ทุกรุ่นแหละใช่ก็คือใช่ทำได้ทุกรุ่น
ทำหมดแหละ เพราะฉะนั้นก็คือเอาเป็นว่าพูดง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าใครรักซูซูกิอยู่แล้วมีความรู้สึกว่า
อ่า
อยากจะหา ช่างที่มีความเข้าใจใน detail ของรถซูซูกิ ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนชิ้นไหนมันควรจะเป็นตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรของแท้อะไรของเทียมที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่เหมาะ ถูกว่าเพราะว่าทำรถกับคนที่ชอบแบบเดียวกัน
อ่าใช่
แม่งจะได้ของที่แบบรู้สึกว่า
รายละเอียด
เขา รู้แล้วเขารู้เรื่องรายละเอียด detail
อ่า
ดีกว่าแค่ว่าทำเสร็จขี่ได้
ใช่
ใช่ป่ะรถทำเสร็จทำจบเนี่ยมันมีหลายแบบจบสวยจบ
ทำแค่สตาร์ทขี่ได้
จบสวยจบขี่ได้จบแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าจบ detail จบยันน็อต
อ่า อ่า อ่า
จบยันแบบรายละเอียดว่าตรงนี้ต้องมีลูกยางตรงนี้นะเว้ย
อินอ่ะอินอ่ะทำแล้วอินกับมันอ่ะ
ก็
อ่า
ช่างพงทำได้ตรงนั้นรู้เรื่องเลยก็ชอบอยู่แล้วรายละเอียด
ได้ ได้ได้ เนี่ยอย่างคันเนี้ยทำนี่คือ แบบซากเลยนะคือแบบช่างกิโล
เดี๋ยวเรามาคุยกัน งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันช่วงหน้าแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะขอคุยในเรื่องของ หลังจากที่มาเป็นเปิดร้านเป็นจริงๆจังแล้ว
อ่า
ประสบการณ์ในการทำการซ่อมการเจอลูกค้าปัญหาของการที่จะทำให้รถไม่จบ ปัญหามันอยู่ที่รถ หรือมันอยู่ที่อะไร
มัน
อันนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่าช่วงหน้าเก็บไว้เก็บไว้
น่า <laughs>
<laughs> ช่วงหน้าเจอกันโอเคครับ
โอเคครับ